เดี๋ยวนี้จะพามาชมนะคะกับกระบะ Ranger สี่ ประตู สี่คูณสี่ ที่ราคาคุ้มค่าที่สุดในประเทศไทยนะคะ และก็ยังแต่งออฟโรดที่แบบน่าสนใจมากค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะหมวยลี่นะคะ ที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดพระประแดงค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะสำหรับช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดนะคะ วันนี้จะพามาชมกันค่ะในรุ่นของ Ford Ranger Sport สี่คูณสี่ นั่นเองนะคะ กับราคาค่าตัวค่ะหนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งในรุ่นนี้นะคะ ก็มีให้เลือกนะคะ หลากหลายสีเลยค่ะ มีทั้งสีขาว สีดำ สีเทา สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีน้ำเงินนั่นเองนะคะ ที่อยู่ในรุ่นของ Ranger Sport สี่คูณสี่ นั่นเอง ซึ่งคันนี้นะคะมีการ wrap สีค่ะเป็นสีเทาเข้มเลยนะคะ wrap ทั้งคันเลยค่ะนะคะ ก็ wrap ออกมาแล้วก็จะได้สีโทนประมาณนี้เลยนะคะ ด้านหน้าที่เห็นอยู่นะคะ มีการติดตั้งในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะคะ เป็น FORD เล่นตัวหนังสือนะคะ เป็นสีดำตัดแดงแบบนี้เลยค่ะทำให้หล่อดูมีมิติมากยิ่งขึ้น เสริมด้วยไฟสิวด้านหน้าของกระจังอีก สาม จุดเพิ่มความสว่างนะคะ ความเท่ความโดดเด่นให้สำหรับด้านหน้าตัวรถค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังติดเข้ามาในส่วนของนี่เลยค่ะ กันชนด้านหน้าของ ที ดับเบิลยู ไอ นะคะ ตัวนี้เป็นเหล็กแข็งแรงนะคะ ใช้งานออฟโรดได้แบบสมบุสมบันมากๆเลยนะคะออฟโรดกันแบบเต็มที่ไม่ต้องห่วงเลยค่ะนะคะ ซึ่งในชุดกันชนด้านหน้าของ ที ดับเบิลยู ไอ นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ห่วงลากจูงนะคะ สีแดงแบบนี้เลยนะคะ พอแต่งออกมาแล้วเนี่ยทำให้ด้านหน้าเนี่ยดูดุดันมากยิ่งขึ้นอีกด้วย แล้วก็ด้านหน้ายังไม่หมดนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ รูปแบบ แอล อี ดี นะคะ มีให้นะคะสองข้างข้างละสองจุดเลยนะคะสำหรับไฟสปอตไลท์ด้านหน้าค่ะ ซึ่งเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติพร้อมกับไฟเรไรทำที่เป็นรูปแบบสีแคม แอล อี ดี โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Ford ของเราเลยนะคะแล้วก็ยังติดตั้งในส่วนของตัวชุดครอบไฟด้านหน้าให้อีกด้วยให้ดูคมเข้มมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูกันตรงนี้เลยนะคะสำหรับชุดฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปฝากระโปรงนะคะ ทำสี wrap สีเดียวกับกับตัวรถเลยนะคะ สีเทาตัดกับสีแดงม้าแดงๆแบบนี้เลยค่ะ พอติดออกมาแล้วเนี่ยมันจะทำให้ match กับสีตัวรถ แล้วก็ตัวกระจังด้านหน้าได้อย่างหล่อลงตัวมากๆนะคะ ไปดูกันที่ราวหลังคาด้านบนกันบ้าง ตัวนี้มีการติดเพิ่มเติมในส่วนของไฟสปอตไลท์บนหลังคานะคะทำให้ดู ออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งไฟตรงนี้ก็เลือกได้เหมือนเดิมค่ะ ว่าอยากได้สีส้มหรือว่าสีขาวนะคะ สามารถแจ้งน้องหมวยได้เช่นกัน มาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างเลยดีกว่านะคะ นี่ค่ะ เริ่มจากสติกเกอร์ด้านข้างตัวรถเลยนะคะ มีการติดสติกเกอร์คำว่า Ranger นะคะ ตรงที่ฝากระโปรงอีกด้วยนะคะทำให้ดูลุยมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของคิ้วซุ้มล้อตัวนี้มีคิ้วซุ้มล้อขนาดใหญ่เลยนะคะ ก็เพิ่มความดุดันเข้าไปอีกค่ะนะคะ กับตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับตัวยางมัดนะคะ ซึ่งยางมัดตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นยางออฟโรดนะคะ จะมีดอกยางที่มีขนาดใหญ่นะคะ พร้อมตะกุยไปได้ทุกที่เลยนะคะออฟโรดกันได้ทุกที่เหมาะสำหรับรุ่นนี้เลยค่ะสปอร์ตสี่คูณสี่นะคะอ่ะสำหรับไซส์ยางรุ่นนี้นะคะ จะเป็นยางสามสิบสามนะคะ สามสิบสามคูณสองจุดห้านะคะ ตัวนี้แม็กขอบยี่สิบนั่นเองนะคะ แล้วก็ ล้อแม็กที่ลูกค้าเลือกใส่เนี่ยเป็นล้อของ A Vampire นั่นเองนะคะทำสีขีบบอลเงินแบบนี้นะคะ เป็นลายใหม่ของเราด้วยนะคะ ส่วนช่วงล่างของเขานะคะ มีการเปลี่ยนในส่วนของปีกนกนะคะ ปรับองศาการเลี้ยวนะคะ แล้วก็ตัวลูกหมากกันโคลงนั่นเองค่ะเพื่อปรับสมดุลนะคะในการยกขึ้นสองนิ้วตัวนี้นะคะทำให้ลูกค้ามั่นใจในการขับขี่ได้อย่างมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะคะ มั่นใจทุกการขับขี่เลยเนาะเพราะว่าช่วงล่างก็มีการปรับนะคะ ให้ตอบโจทย์กับลูกค้านะคะมากยิ่งขึ้น มาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะมีการติดตั้งในส่วนของนี่เลยสติกเกอร์ม้านะคะ ตัวนี้ก็ เรียกฮวงจุ้ยด้วยนะคะ ก็เป็นม้าที่เสริมกำลังนะคะ ให้กับตัวรถเนี่ยดูหล่อมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของฟิล์มกรองแสงนะคะ ตัวนี้สามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้เลยค่ะ ว่าต้องการความเป็นส่วนตัวมากน้อยแค่ไหนนะคะ ติดตั้งได้แจ้งน้องหมวยได้ค่ะ มาดูกันที่บันไดข้างกันบ้างนะคะ บันไดด้านข้างตัวนี้นะคะ จะเป็นของ ที ดับเบิลยู ไอ นะคะ ตัดสีแดงมาอยู่แล้วนะคะ เพิ่มความดุดันให้กับตัวรถ แล้วก็ยังมีไฟตรง บันไดข้างด้วยนะคะ ซึ่งบันไดข้างตัวนี้นะคะ เป็นของ ที ดับเบิลยู ไอ จะเป็นแบบเหล็กนั่นเองนะคะ นี่เลยนะฝากระโปรงเราติดให้เออขอโทษค่ะฝาถังน้ำมันนะคะ ติดให้นะคะ กันรอยขีดข่วนสติกเกอร์ Ranger ข้างหลังนะคะ ซึ่งในรุ่นของ Ranger Sport สี่คูณสี่ รุ่นนี้นะคะ มีการ ช่วงล่างเดิมของเขาเนี่ยจะเป็นโช้ค monotube นะคะ ป้องกันการอ่าลดการกระแทกได้ดีนะคะ เวลาขับขี่ในพื้นผิวขรุขระนะคะ ตัวนี้ก็ให้ความนุ่มดีมากๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ โช้คของเราเนี่ยจะตั้งอยู่นอกเชสซีทำให้การทรงตัวในการขับขี่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ การทรงตัวดีเยี่ยมมากเลยค่ะทำให้คุณลูกค้ามั่นใจในทุกการขับขี่เลยนะคะ มาต่อกันที่ด้านท้ายกระบะกันบ้างนะคะ ตัวนี้ที่เห็นนะคะจะเป็น roll bar นะคะของ Outlander ค่ะ roll bar Outlander รุ่นปืนคู่นะคะทหารถือปืนไปโบกปุกไปโบกตึก นะคะ ปืนคู่แบบนี้หล่อๆเลยนะคะ ดุดันทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้าน ท้ายด้วยเนาะแล้วก็ตรง ข้างหลังนะคะ ก็ยังมีไฟเบรกดวงที่สาม แล้วก็ไฟถอยมาให้ด้วยสำหรับตัว roll bar Outlander รุ่นนี้นั่นเองค่ะ มาดูกันที่ด้านท้ายกันต่อนะคะตัวนี้ค่ะไฟท้ายได้ในรูปแบบของ แอล อี ดี แบบครึ่งหนึ่งนะคะ ติดชุดครอบไฟด้านท้ายมาให้นะคะทำให้ดูคมเข้มมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ติดมาในส่วนของนี่เลย ชุดครอบฝาท้ายกระโปรงตัวนี้ไม่เว้าโลโก้เลยเน้นความบึกบึนนะคะ มันจะทำให้ด้านท้ายเนี่ยดูนูนขึ้นมาอีกนะคะทำให้ตัวด้านท้ายดูใหญ่ขึ้นเนาะสำหรับตัวครอบฝาท้ายตัวนี้ก็ทำสีเช่นเดียวกันค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวอักษรจะเป็นดำตัดแดงแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้ match กับชุดแต่งด้านหน้าด้วยนะ แล้วก็ตัวอักษรคำว่า Ranger ค่ะ ติดท้ายกระบะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นมิติมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ถัดมาจะเป็นในส่วนของกันชนท้ายด้านหน้าเป็นเหล็กแล้วด้านหลังต้องเป็นเหล็กค่ะสำหรับกันชนท้ายนะคะ ในรุ่นของตัว Outlander นั่นเองนะคะ พร้อมกับลูกตุ้มนะคะ เอาไว้ลากจูงลากพ่วงอีกด้วยค่ะนะคะ ก็หล่อเข้มกันทั้งคันเลยนะคะ เหล็กทั้งคันเลยนะสำหรับใครนะคะที่สนใจในรุ่นของสปอร์ตสี่คูณสี่นะคะ อยากได้กระบะสี่ประตูนะคะ ไปออฟโรดนะคะ ก็จัดได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ ซึ่งในรุ่นของ Ford Ranger Sport สี่คูณสี่ รุ่นนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับความปลอดภัยนะคะ ในส่วนของตัว E อี พี เอส นะคะ ระบบควบคุมเสถียรภาพตัวรถนะคะ เอ บี ดี อะไรวะ ในส่วนของ เอ บี เอส นะคะ เบรกอะไรอะ ระบบ ระบบเบรก เอ บี เอส แล้วก็ระบบกระจายแรงเบรกของ อี พี ดี นะคะอะ อี พี ดี อี บี ดี แล้วก็ระบบ อี บี ดี นะคะ ระบบกระจายแรงเบรกนั่นเองนะคะ แล้วก็ในรุ่นของ Ranger Sport นะคะ ตัวนี้ยังมาพร้อมกับกล้องมองถอยให้อีกด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะไปแสดงผลบนหน้าจอ ซี โฟร์ เอ นะคะ เวลาถอยจะเห็นรถได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังได้ระบบ Cruise Control มาอีกด้วยนะคะ ช่วยควบคุมรถนะคะช่วยควบคุมความเร็วของรถนะคะ เวลาลูกค้าเดินทางไกลไปต่างจังหวัดนะคะ ก็ช่วยผ่อนแรงคุณลูกค้าไปได้เยอะเลย ในเรื่องของ Ranger Sport สี่คูณสี่ นะคะ ยังมาพร้อมกับตัว Diff Lock Diff Lock เฟืองท้ายด้วย เวลาลูกค้าไปออฟโรดนะคะ ตัวนี้มั่นใจได้เลยนะคะ ว่ารถลูกค้าจะไม่ติดหลุมแน่นอน พร้อมกับโหมดการขับขี่นะคะ ถึงหกโหมดทำให้คุณลูกค้าลุยได้ทุกที่เลยค่ะ กับโหมดการขับขี่ออฟโรดหกโหมดเลยนะคะ กับราคาค่าตัวค่ะในรุ่นของ Ranger Sport สี่คูณสี่ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทเองนะคะ ล้านต้นๆแต่ได้ออปชั่นจัดเต็มค่ะ ใครที่สนใจรุ่นนี้สามารถติดต่อหาน้องหมวยได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เก้า หก แปด เก้า สาม เก้า ค่ะ หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้านี้มาจองรถกับน้องหมวยได้เลยนะคะ อยากแต่งโหดๆแบบนี้แจ้งได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้ใครที่เพิ่งผ่านเข้ามาเห็นยังไงน้องหมวยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหมวยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย พอแล้ว พอแล้วพี่เอ๋ เอาให้สุด ต้องมีช็อตอีก ช็อตแล้วก็หน้าปกอะช็อต